ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ2กลยุทธ์ที่ผ่านไปครับแน่นอนว่าหลายๆคนอาจจะลองคิดภาพตามนะครับว่าเอ๊ะแล้วงานที่เราทำอยู่เนี่ยมันเข้าข่ายกับกลยุทธ์อะไรบ้างเพื่อที่เราจะเอาไปใช้ในเชิง สร้างความเติบโตให้กับองค์กรของตัวเองนะฮะทำยังไงที่เราจะเอากลยุทธ์ไปใช้แล้วให้ได้เปรียบนะครับไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งเองหรือว่าใช้ในการบริหารการทำงานใช้แก้ปัญหาเกี่ยวกับสถานการณ์ในการทำรับเหมาตกแต่งภายในนะครับและตอนนี้เรากำลังเข้าสู่กลยุทธ์ที่3นะครับถ้าใครกำลังไม่รู้นะครับว่าตอนนี้เรากำลังดูคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไร เดี๋ยวผมขอแนะนำสักนิดหนึ่งนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นคลิปวิดีโอที่ ยกกลยุทธ์36กลยุทธ์ของท่านซุนวูนะครับในตำราพิชัยสงครามเนี่ยมายกตัวอย่างนะฮะจำลองสถานการณ์เหตุการณ์ที่ผมเรียบเรียงขึ้นเพื่อที่เป็นแนวทางในการเอาไปปรับใช้เข้ากับการทำรับเหมาตกแต่งภายในของแต่ละคนนะครับเอาละครับแล้วตอนนี้เรากำลังเข้าสู่กลยุทธ์ที่3แล้วครับที่มีชื่อว่ายืมดาบฆ่าคน แล้วแต่ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะฮะก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับติดตามในกลยุทธ์ต่อๆไปนะครับ ครับกลยุทธ์ที่3เนี่ยมีชื่อว่ายืมดาบฆ่าคนนะครับ ใช้มือที่3เพื่อทำงานสกปรกอันนี้คืออาจจะเป็นความหมายในเชิงนิยามใน หลักการของตำราพิชัยสงครามนะครับกลยุทธ์ที่3เนี่ยยืมดาบฆ่าคนเนี่ยมีความหมายว่าการใช้มือที่3หรือบุคคลอื่นเพื่อทำงานที่ยากลำบากหรืองานที่สกปรกแทนตนเองย้ำนะครับเป็นงานที่ยากลำบากหรืองานที่สกปรกคือลักษณะของการยืมดาบฆ่าคนเนี่ยหมายความว่าเป็นงานที่เราทำเองไม่ได้นะครับนะฮะ โดยที่ไม่เปลืองแรงหรือเสี่ยงชีวิตตัวเองกลยุทธ์นี้เนี่ยเน้นการใช้ทรัพยากรหรือความสามารถของคนอื่นให้เป็นประโยชน์กับตัวเอง ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าในกลยุทธ์ที่เป็นตำราพิชัยสงครามเนี่ยคำศัพท์โบราณเนี่ยอาจจะใช้ในเชิงเปรียบเทียบฟังดูแล้วอาจจะรุนแรงนะครับว่าไปยืมดาบฆ่าคนทำงานสกปรกแต่จริงๆแล้วเนี่ยในเชิงความหมายเนี่ยมันหมายความว่างานที่เรา ไม่สามารถไปทำได้หรือถ้าทำได้ก็จะเปลืองตัว ใช้ ความทรัพยากรของเราเยอะนะเสีย พลังงานเสียกำลังงานของเราไปเยอะเพราะนั้น กลยุทธ์เนี้ยนะฮะจะใช้ คนอื่นทำงานแทนเราไว้ง่าย แต่งานเนี้ยแต่งานที่ให้ไปทำเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นที่ต้องเป็นงานสกปรกงานที่มันอุกอาจงานที่มันผิดศีลธรรมนะครับไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ กลยุทธ์ยืมดาบฆ่าคนเนี่ยในทฤษฎีของตำราพิชัยสงครามเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อศัตรูปรากฏแน่ชัดแต่มิตรยังลังเลสิ่งที่พึงกระทำก็คือล่อให้พันธมิตรออกไปปะทะศัตรู นี่คือเป็นกลวิธีอย่างหนึ่งในการใช้ความขัดแย้งยืมกำลังของคนอื่นไปทำลายศัตรูเพื่อรักษากำลังของตัวเองไว้ก่อน แต่การยืมเช่นนี้จะต้องแนบเนียนมิฉะนั้นแล้วก็ไม่อาจทำลายศัตรูได้ กลับอาจจะต้องถูกศัตรูย้อนรอย กลยุทธ์นี้ได้ถูกนำไปใช้อย่างกว้างขวางนะครับในจดหมายเหตุของราชวงศ์ฮั่นนะครับหลังประวัติหวางยุ่นนะครับมีเรื่องลิโป้ฆ่าตั้งโต๊ะในสามก๊กก็มีเรื่องขงเบ้งยืมกำลังของซุนกวนเนี่ยไปต้านโจโฉที่ผาแดงหรือโจโฉแตกทัพเรือนั่นเองกลยุทธ์นี้สรุปว่าเมื่อศัตรูมีทีท่าแจ่มชัดแต่กองกำลังฝ่ายของเราเนี่ยมิกล้าแข็งควรจะหาทางอาศัยกำลังของพันธมิตรไปโจมตีศัตรูหลีกเลี่ยงการสูญเสียของฝ่ายเราด้วยวิธีการทั้งปวงครับเอาละครับแล้วถ้าเกิดเราจะมาพูดในความหมายบริบทการทำงานรับเหมาตกแต่งภายในนะครับในงานรับเหมาตกแต่งภายในเนี่ยกลยุทธ์นี้สามารถนำไปใช้ในการจัดการกับปัญหาเจรจาต่อรองและการดำเนินการโดยใช้บุคคลหรือหน่วยงานอื่นเพื่อทำงานแก้ปัญหาที่อาจจะเป็นอันตรายหรือต้องการความเชี่ยวชาญพิเศษนะครับซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานครับตัวอย่างการใช้กลยุทธ์ยืมดาบฆ่าคนในงานรับเหมาตกแต่งภายในนะครับสมมติสถานการณ์ขึ้นมาว่าคุณเป็นผู้รับเหมาตกแต่งภายในที่ได้รับโครงการใหญ่นะฮะที่ต้องการแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างหรือวิศวกรรมหรืองานที่คุณไม่มีความเชี่ยวชาญพอกับปัญหาเนี้ยแต่คุณรับงานมาแล้ววิธีการใช้กลยุทธ์นะครับคืออันดับแรกก่อนคุณก็ต้องค้นหาผู้เชี่ยวชาญนะครับเริ่มต้นด้วยการค้นหาผู้เชี่ยวชาญหรือบริษัทที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านวิศวกรรมหรือทางด้านที่คุณอ่อนคุณไม่รู้นะฮะเพื่อที่จะมาทำงานแทนคุณนะครับนะอันที่2คือการเจรจาต่อรองกับสัญญาการตกลงว่าจ้างการเจรจาเนี่ยคุณก็ต้องเจรจากับผู้เชี่ยวชาญบริษัทนั้นนะครับเพื่อให้เข้ามาช่วยในงานที่ต้องการความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษโดยเฉพาะงานระบบงานโครงสร้างงานในสิ่งที่ผู้รับเหมา interior ส่วนมากเนี่ยไม่ค่อยถนัดนะครับนะฮะแล้วให้เขารับผิดชอบทั้ง scope นะฮะหากเกิดมีความเสี่ยงมีปัญหาใดๆเกิดขึ้นเนี่ยก็จะต้องให้ทางผู้เชี่ยวชาญหรือคนที่เรากำลังเจรจาเนี่ยให้เขาทำงานให้เราเนี่ยเขารับผิดชอบเพื่อที่จะตัดความยุ่งยากที่มันจะเสี่ยงกับเราในอนาคตนะครับต่อมาเนี่ยหลังจากที่คุณตกลงว่าจ้างไปแล้วนะฮะก็ต้องประสานงานและติดตามผลครับการประสานงานติดตามผลอย่างใกล้ชิดกับผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเพื่อความมั่นใจนะครับว่าปัญหาที่เราเอามาใช้แก้ไขเนี่ยเขาได้แก้ไขเป็นไปตามแผนที่เราต้องการนะครับแล้วก็เสร็จสิ้นภายในระยะเวลาที่เรากำหนดอีกด้วยการที่คุณสามารถมอบหมายงานแล้วติดตามความคืบหน้าได้ ด้วยตัวเองเนี่ยมันคือการตอกย้ำความมั่นใจว่าการที่เราให้ไปทำภารกิจใดภารกิจหนึ่งแล้วเขาสามารถทำได้ลุล่วงนั่นเองครับและสุดท้ายเลยนะครับการที่เราใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในโครงการเนี่ยเช่นทีมงานที่มีทักษะเฉพาะด้านหรือการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยเพื่อสนับสนุนการทำงานของผู้เชี่ยวชาญนั้นๆเนี่ยจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานตรงนั้นให้มากขึ้นหมายความว่าถึงเราเองเราจะไม่ได้ถนัดไม่ได้เชี่ยวชาญแต่ถ้าเกิดว่ามีกิจอันใดที่เราสามารถที่จะช่วยสนับสนุนได้เนี่ยก็จะทำให้ภารกิจอันนั้นเนี่ยสำเร็จลุล่วงได้นั่นเองครับ ผลลัพธ์ก็คือด้วยการที่ใช้กลยุทธ์ยืมดาบฆ่าคนเนี่ยคุณสามารถแก้ไขปัญหาโครงสร้างวิศวกรรมต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยที่ไม่ต้องเสี่ยงนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยการที่คุณไปรับงานมาแล้วถึงแม้ว่าจะอยู่ในเงื่อนไขของคุณเองแล้วคุณไม่รู้คุณมั่วไปคุณด้นสดไปเนี่ย <laughs> ผลลัพธ์เนี่ยคุณอาจจะซวยไม่รู้เรื่องนะครับดังนั้นเองเนี่ยการที่ใช้บุคคลอื่นหรือหน่วยงานที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านเข้ามาเนี่ยก็คือการที่เข้ามารับผิดชอบหรือมาทำงานแทนคุณนั่นเองครับ บทสรุปเลยนะครับกลยุทธ์ยืมดาบฆ่าคนเนี่ยเป็นกลยุทธ์ที่เน้นการใช้บุคคลหรือหน่วยงานอื่นเนี่ยทำงานแก้ไขปัญหาที่ยากลำบากแทนคุณนะครับการนำกลยุทธ์นี้ไปใช้ในงานรับเหมาตกแต่งภายในเนี่ยจะช่วยลดความเสี่ยงในปัญหาเรื่องอื่นๆที่คุณไม่รู้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิศวกรรมเรื่องโครงสร้างเรื่องงานระบบนะฮะเรื่องอย่างเช่นโหลดไฟฟ้าบางคนเนี่ยทำงาน interior มาตกแต่งบ้านมาไม่รู้หรอกครับว่ากำลังไฟฟ้าหรือโหลดไฟเนี่ยจะต้องทำแบบไหนที่จะถูกต้องตามหลักวิศวกรรม <laughs> ก็ใช้อาศัยความเคยชินนะถ้ามันไม่เกิดเหตุก็แล้วไปแต่ถ้ามันเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยโอ้โห ดูไม่จืดกันเลยทีเดียวนะครับเอาละครับเป็นไงบ้างครับสำหรับกลยุทธ์ยืมดาบฆ่าคนผมมีเรื่องสั้นนะครับเป็นการเปรียบเทียบนะครับเป็นเรื่องที่ผมเรียบเรียงขึ้นมานะครับเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับณเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งนะครับมีช่างตกแต่งภายในมีชื่อว่าคุณพีทนะครับซึ่งมีฝีมือเป็นที่ยอมรับในวงการมากเลยนะครับวันหนึ่งเนี่ยมีโครงการใหญ่ที่เป็นที่ต้องการของทุกบริษัทตกแต่งภายในในเมืองนี้นะฮะนั่นก็คือการรีโนเวทโรงแรมหรูเลยนะครับที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเจ้าของโรงแรมเนี่ยชื่อคุณสมชายได้เชิญผู้รับเหมาหลายรายเข้ามาเสนอผลงานครับแต่คู่แข่งสำคัญของคุณพีทก็คือบริษัทดีไซน์ดีเด่น ที่มีชื่อเสียงและมีฐานลูกค้าใหญ่อยู่แล้วคุณพีทรู้ดีว่าหากเขาแข่งกับบริษัทดีไซน์ดีเด่นโดยตรงเนี่ยอาจจะชนะโอกาสชนะเนี่ยจะมีน้อยมาก <laughs> ดังนั้นเองเขาจึงใช้กลยุทธ์ที่ชาญฉลาดตัดสินใจใช้แก้ปัญหา โดยใช้กลยุทธ์ยืมดาบฆ่าคนเพื่อเอาชนะคู่แข่งครับทำยังไงรู้ไหมฮะ เริ่มต้นแผนการนะครับคุณพีทต้องเริ่มต้นด้วยการทำการบ้านก่อนนะครับเขารู้ว่าบริษัทดีไซน์ดีเด่นเนี่ยมีปัญหาภายในเรื่องเกี่ยวกับการจัดการทีมงานและการส่งมอบงานที่ล่าช้านะครับเขาจึงติดต่อไปยังผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อของโรงแรม มีชื่อว่าคุณวิชัยซึ่งเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจเลือกผู้รับเหมาในงานนั้นนะฮะคุณพีทแสดงความเป็นมิตรและเสนอความช่วยเหลือในการให้ข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทดีไซน์ดีเด่นว่าในอดีตเนี่ยมีปัญหาการตรวจสอบการส่งมอบงานล่าช้าและการทำงานที่ไม่เป็นไปตามแผนนะเขาได้เล่าเรื่องราวจากลูกค้ารายอื่นที่เคยมาใช้บริการบริษัทเนี้ยซึ่งทำให้คุณวิชัยเนี่ยเริ่มมีความกังวลครับ การดำเนินแผนการต่อไปยังไงรู้ไหมครับคุณพีทยังไม่หยุดเพียงแค่นั้นนะครับเขาติดต่อไปยังซัพพลายเออร์วัสดุที่ใหญ่ที่สุดในเมืองซึ่งเป็นซัพพลายเออร์เดียวกันกับที่บริษัทดีไซน์ดีเด่นเนี่ยใช้เสนอสัญญาซื้อขายระยะยาว หากซัพพลายเออร์ช่วยให้ข้อมูลที่เกี่ยวกับการสั่งซื้อและจัดส่งบริษัทดีไซน์ดีเด่นแล้วเนี่ยจากข้อมูลเนี้ยคุณพีทรู้ว่าบริษัทดีไซน์ดีเด่นเนี่ยมีการสั่งซื้อวัสดุจำนวนมาก ในช่วงเวลาเดียวกันกับโครงการโรงแรมที่กำลังจะทำ คุณพีทใช้ข้อมูลนี้แสดงให้คุณวิชัยเห็นว่าเนี่ยบริษัทดีไซน์ดีเด่นเนี่ยอาจจะไม่สามารถจัดการกับโครงการโรงแรมได้ดีนะครับเนื่องจากมีโครงการอื่นที่ต้องดูแลในเวลาเดียวกันและยังเสนอแผนงานของตัวเองที่มีความยืดหยุ่นและรับมือกับการส่งมอบงานได้ทันเวลา ผลลัพธ์นะครับคุณวิชัยเนี่ยเริ่มเห็นด้วยกับข้อเสนอของคุณพีทและตัดสินใจเลือกบริษัทของคุณพีทในการดำเนินการโครงการโรงแรมซึ่งในขณะเดียวกันบริษัทดีไซน์ดีเด่นอาจจะต้องเผชิญกับปัญหาภายในและจัดการกับวัสดุที่ไม่เพียงพอนะครับทำให้เขาไม่สามารถรับมือกับโครงการโรงแรมได้ทันเวลาบทสรุปด้วยการใช้กลยุทธ์ยืมดาบฆ่าคนเนี่ยคุณพีทก็สามารถเอาชนะบริษัทคู่แข่งโดยที่ไม่ต้องไปเผชิญหน้ากับเขาโดยตรงเห็นไหมฮะการใช้ข้อมูลและสถานการณ์ของคู่แข่งสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า และเสนอแผนงานที่น่าเชื่อถือและมีความยืดหยุ่นมากกว่าการใช้กลยุทธ์นี้ช่วยให้คุณพีทได้รับโครงการใหญ่และสร้างชื่อเสียงให้กับบริษัทของตนเองเป็นยังไงกันบ้างครับถ้าชอบก็กดติดตามเอาไว้ฟังกลยุทธ์หน้ากันนะครับ